กิจการประลองแบบเรียลไทม์สุดเดือดนั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมบอกก่อนนะว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าเล่นยังไง เข้าตรงไหนต้องทำอะไรทำอะไรเดี๋ยวเรามาว่ากันเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่าตอนนี้มีโค้ดแจกฟรีทำไมต้องย้ำทุกคลิปเพราะมันจะใช้ได้ถึงแค่วันที่ สิบสอง นี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของเนี่ยตั๋วมี ห้า อัน สิบ อันอะไรเงี้ยครับผมใส่ไว้โค้ดข้างล่างให้แล้ว อย่าลืมไปรับกันก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลย อันดับแรกนะครับ มาที่ข้างๆจดหมายข้างๆนะครับ แล้วทีนี้ทำยังไงต่อโหมดทั่วไปครับ เราสามารถเลือกโหมดได้เนาะ แล้วกดเข้าไปได้เลย จากนั้นกดปุ๊บเตรียมตัวแล้วจะเรียกง่ายๆว่าเป็นการเข้าต่อสู้โดยทันที อันนี้บอกก่อนนะครับว่าเป็นการต่อสู้แบบเรียลไทม์ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเกมมีระบบทดลองมาแล้วเห็นไหมอ่าพอทดลองเสร็จปุ๊บของจริงก็มาเลย นั่นเองนะเนี่ยโดยการจัดอันดับมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีกิจมีกิจก็มีของแจกอะไรฮะ อย่างน้อยก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะ เข้าไปเล่นกันด้วย อุ้ยทีมเดียวกัน <laughs> อุ้ยตายแล้ว โอ้ยเล่นทีมเดียวกันเลยเหรอ เอ่อ ถ้าชิบหายละ <laughs> โอเค ขอใช้ skill สองก่อน เพราะว่าเผื่อเราเปิดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ skill สองใส่ริวอีกทีเพื่อล้าง buff นะครับ ไม่งั้นชาลอตใส่ buff ไปอย่างเงี้ย skill สองริวอะทำให้ลบ buff ได้นะครับ ล้าง buff ออกที่ buff มันเพิ่ม เอ่อ โจมตีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นผมเลยไม่ได้ใส่นะ แต่อีกฝ่ายเขาใส่ไปแล้วนะ ปึ๊บ อ่ะโอเค อันนี้ถูก อันนี้ถูก อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน อันนี้ถือว่ามาเล่นให้ดูแบบคร่าวๆเนาะ ส่วนการ์ดตอนนี้ใส่การ์ดเฟโกนะครับ อ่า เนี่ยลดความเสียหายเห็นป่ะ ทีนี้เดี๋ยวลองใช้ skill สองเผื่อบางคนไม่ทราบแล้วกันนะ ล้าง buff เรียบร้อย อันนี้ล้างแล้วนะ ผมล้างแล้วนะ ทีนี้กลับมาดูครับ เห็นนะ หายไปเลย ดังนั้นเนี่ยมันสำคัญมากเนาะ อย่าลืมว่าใช้กันด้วยนะฮะ ส่วนอันเนี้ยแล้วแต่ผู้เล่นเลย แต่ผมใช้ skill สอง เหตุผลเพราะมันจะได้ลด speed เนี่ยเผื่อยูโน่ตายด้วย เห็นป่ะ พอได้ใช้ ulti อ่ะ มันโดนแต่อ่าอาเจอยู่แล้ว อันนี้คือเล่นอย่างนี้ไปเลยนะครับ ปุ๊บ จากที่ดูเหมือนคนนี้กับเราของน่าจะพอๆกันนะ ของดูแล้วไม่ไม่ได้แต่ไม่ได้แตกต่างอ่ะ ส่วนบางคนงงว่าเฮ้ยทำไมแรงจังวะ ไม่ไม่ต้องคิดมากครับ ใส่การ์ดเฟโกครับ คือการ์ดเฟโกอ่ะมันทำให้แรงแบบแรงจัดๆ <laughs> นั่นเองนะฮะ อันนี้เขาต่อยเราไม่ตายอยู่แล้วนะ เอ้าชิบหายตาย <laughs> ตายพอกันโอเค อันนี้น่าจะเดี๋ยวใช้ ulti ผมปล่อยให้เขาไฟเผาไปนะ เพราะว่ายังไงเราก็ได้เปรียบนะครับ เห็นนะ เราได้เปรียบอยู่แล้ว เนี่ยแล้วมีการเพราะว่าค่ายูโน่เขาไปตั้งแต่เปิดอ่ะ มันมันได้เปรียบเห็นเห็นเห็นแบบ เห็นได้ชัดอยู่ละ โอเค ปุ๊บติด stun หน่อยไหม ไม่ติด อืม ก็หวังว่าเราจะไม่ติด stun เหมือนกันนะ หรือติดก็ไม่รู้ ถ้าติดก็ซวยเอาวะว่าง่ายๆเถอะ ปึ๊บ step เล่นไม่ต่างกันเลยอ่ะเรียกง่ายๆว่าเกมนี้ผมแค่ดวงดีที่ว่าเปิดก่อนแค่นั้นเลยครับที่เหลือไม่มีอ่ะปึ๊บปึ๊บโอเค เอาเจ๊ผมใส่แนวโจมตีนะครับดังนั้นก็เลยตีแรงเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอฆ่าริวเขาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาฆ่าอาเจทีหลังนะแต่ว่าเพื่อนของเราน่าจะตายหมดนะทีมอันนี้ถือว่าผมเล่นให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะว่าเอออย่าลืมนะครับว่า เพื่อนๆไปเก็บกันด้วยอย่าลืมนะย้ำแล้วนะอย่าลืมนะ โอเค ปึ๊บเออแต่ว่าบางครั้งเนี่ยกดยังมี delay อยู่บ้างนะครับให้เข้าใจกันสักเล็กน้อยเนาะ มานะ skill ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค ยังไงก็ได้เปรียบเนี่ยแต่เดี๋ยวโดนไฟไฟเผาแรงละ ตาหน้าชาลอตเราน่าจะตาย แต่เขาน่าจะตายจะตายก่อนเรานะชาลอตเรามี buff ไอ้นี้เพิ่มด้วยเห็นป่ะนะ เพื่อนจะเริ่มตายทีละคนทีละคน เอาตีดิเฮ้ยตีดิ เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะคือคือมันยังมีแบบ delay บ้างมีช้าบ้างนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกดแล้วแต่มันไม่ไปเนาะเนื่องจากมัน real time อีกฝ่ายเขาอาจจะยังไม่มาอะไรเงี้ยเราเรายังโจมตีเสร็จแล้วประมาณนี้ประมาณนี้ก็ถือว่าเล่นให้ดูและกันนะครับอย่าลืมนะคลิปนี้ก็มีสองเรื่องเนาะเรื่องแรกคือโหมดเนี้ยอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือในส่วนของโค้ดฟรี เก็บกันด้วยนะผมไปลงของต่างประเทศมาให้ด้วยนะอันเนี้ยอย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะครับผม